มาจ้า มื้อนี้สิพามาเข้าครัวนะคะเนาะ ผัดบล็อคโคลี่ ใส่หมูจ้า หมูก็สิเป็นหมู เอ่อ ติดมันแหน่จักหน่อยนะคะ แล้วก็สิมีแครอท มีกระเทียมเนาะค่ะ มาเลยจ้า ไปตั้งเตากันเลยค่ะ ตั้งเตาเลยจ้า ตั้งกระทะเลยค่ะ เปิดไฟนะคะ ก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเลยค่ะ จ้า รอให้กระทะเดือดก่อนนะคะ รอให้น้ำมันเราเดือดก่อนจ้า จ้าพี่น้อง แล้วก็เราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเจียวกระเทียมให้มันหอมเหลืองๆก่อนนะคะ ให้กระเทียมมันสุกก่อนนะคะ รอก่อนนะคะ รอกระเทียมเหลืองก่อนจ้า เห็นไหมคะพี่น้อง นี่จ้ะ เสร็จแล้วกระเทียมเหลืองแล้วนะคะ ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ใส่หมูลงไปผัดเลยจ้า ผัดบล็อคโคลี่นะคะ ใส่หมู คอหมู สันคอหมู นี่ค่ะ ใส่เครื่องปรุงจ้า ซอสหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ กะปริมาณเอาเลยค่ะพี่น้อง กะกะเอาด้วยค่ะ รสดีค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ นี่จ้ะ ผัดให้เข้ากันไปเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่แครอทด้วยค่ะพี่น้อง แครอทที่เราหั่นไว้ค่ะ อาหารไทยๆกินกับข้าวเจ้า น้ำก็สิขลุกขลิกหน่อยนะคะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ แห้งหลายมันก็สิราดข้าวเจ้าบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยซิมก่อนค่ะพี่น้อง อืม ใส่ได้พอดี เอ่อ บรอกโคลีลงไปเลยค่ะพี่น้อง อันนี้เราเฮ็ดกินเองนะคะพี่น้องเด้อ ทำกินเองนะคะ รอบรอกโคลีสุกค่ะพี่น้อง ปกติบรอกโคลีต้องเอาไป อ่า ผู้ใดสิเอาไปลวกก่อนก็ได้เด้อค่ะ เพื่อสีสันสีสวยงาม แต่แพทบ่ได้ลวกค่ะ ก็ผัดเลยค่ะ สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะ สูตรใครสูตรมัน สูตรข้อยก็เฮ็ดแซ่บคือกันเด้อค่ะ เติมน้ำขลุกขลิกจักหน่อยก่อน เพื่อ อั่น บรอกโคลีสิสุกอะนะ น้ำมันก็สิ เอ่อ บกลงอะค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้พามากินเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาเฮ็ดแนวกิน พามาเข้าครัวจ้า ก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ เป็นตาแซ่บบ่นี่ พี่น้องว่าเป็นจั่งใดนี่ แซ่บบ่นี่ รอให้บรอกโคลีสุกค่ะ เพราะหมูเราสุกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง หมูสุกแล้ว แต่ว่าแพทจะเฮ็ดให้ อ่า บรอกโคลีเปื่อยจักหน่อย เพราะว่าให้ลูกชายกินนำค่ะ ลูกชายก็มักคือกัน มักผัก เฮ็ดให้น้องเจแปนกินนำค่ะ ทานได้หมดเลย เมนูง่ายๆ แล้วเบิดครอบครัวบัดนี้พี่น้อง นะคะ รอค่ะ รอให้บรอกโคลีสุกค่ะพี่น้อง เดือดปุ๊บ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 เลยค่ะ สีสันเป็นตาแซ่บเนาะ แซ่บอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง ตักข้าวเจ้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเจ้าก็มี มามา มาแต่ตัวก็ได้มาค่ะ มากินนำกัน มาแต่ตัวก็ได้จ้า ข้าวเจ้าอยู่ทางนี้ก็หุงไว้แล้วค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ยั่วๆไปเลยค่ะนี่ติล่ะหมูหลายๆเลยค่ะพี่น้องผู้ใดมักหมูก็กินหมูค่ะ ผู้ใดบ่มักหมูก็กินผักเด้อค่ะพู้นน่ะ ยั่วแรงพี่น้อง โอ้ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ ยั่วมากอ้าวสุกแล้วค่ะบัดนี้ก็สิปิดแก๊สแล้วเด้อค่ะพี่น้อง มาจ้ามาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อผัดบล็อคโคลี่ค่ะใส่หมูสันคอหมูนะคะ แซ่บๆจ้า